You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.
สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับกลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับการพาชมรถนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 Space Cab 4x4 3.0 Z เกียร์ธรรมดา 6 สปีดสีดำนะครับรถคันนี้นะครับราคาจริงที่ 917,000 บาทนะครับ 917,000 บาทก็ยังพอน่าเล่นอยู่ยังน่าซื้ออยู่นะครับก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 ในตัวถัง Space Cab แบบนี้นะครับนี่ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้จริงๆแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับอย่างโฉมที่แล้ว 2022 2023 อย่างรุ่นโน้นขายดีมากๆเลยเห็นคนใช้เยอะนะครับพอมาดูในรุ่นปี 2024 นี้โอ้โหมาพร้อมกับด้านหน้าดีไซน์ใหม่นี่ถือว่าสวยสุดๆเลยนะครับนี่ถือว่า เป็นรุ่นที่สามารถลุยได้ทุกที่ลุยได้ทุกเส้นทางออฟโรดนะครับไม่ว่าจะขนผักผลไม้กะหล่ำปลีหรือใช้งานบรรทุกขนของที่ขึ้นบนดอยประมาณนี้รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์สายลุยได้เป็นอย่างดีครับออกจากตะกุตะกะไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับก็ตอบโจทย์สายลุยได้เป็นอย่างดีนะครับก็รุ่นนี้นะครับมิติภายนอกนะครับยาว 5,280 มิลลิเมตรกว้าง 1,870 มิลลิเมตรสูง 1,790 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,125 มิลลิเมตรความกว้างช่วงล้ออยู่ที่ 1,570 มิลลิเมตรแล้วก็ ground clearance ตั้งแต่ตัวรถจนถึงพื้นนะครับอยู่ที่ 240 มิลลิเมตรแล้วก็มิติกระบะยาว 1,805 มิลลิเมตรกว้าง 1,530 มิลลิเมตรสูง สูง 490 มิลลิเมตรนะครับต้องบอกว่าสูงสามารถลุยน้ำท่วมได้นะครับสามารถลุยน้ำท่วมได้ ลุยน้ำได้สูงสุดถึง 800 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision Bi LED นะครับดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ หลอดโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้เลย แล้วก็ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย ที่เป็นได้ทั้งไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight ไฟหรี่ตอนกลางคืน แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการรถกระบะนะครับนี่สวยงามสว่างชัดเจนแน่นอนทั้งไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟ Daylight ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ ส่วนแถบตรงนี้ก็จะเป็นการตกแต่งของเขานะครับ แถบโครเมียมนะครับ กระจังหน้าก็จะมาพร้อมดีไซน์ใหม่แบบ 3D Dimension ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย รูปทรงเขี้ยวก็จะเป็นโทนสีเทานะครับ ส่วนแถบตรงนี้ก็จะเป็นแถบสีเงินนะครับ ดีไซน์สวยงามดุดันเหมือนเขี้ยวเสือเลยนะครับนี่สุดยอดจริงๆพี่นุ๊กชอบดีไซน์แบบนี้มากๆนะครับ ดูสวย ดูเป็นยุคใหม่ดีนะครับโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนะครับคิ้วฝากระโปรงก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ การออกแบบฝากระโปรงหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยให้อารมณ์ที่สวยงามดุดัน แล้วก็ ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ได้อีกทางหนึ่งนะครับนี่ฝากระโปรงถือว่าดีไซน์สวยไม่แพ้ใครเลยนะครับ ส่วนแล้วก็รังผึ้งด้านในนี่สีดำด้านดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็แถบตรงนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar สีเทาดำแบบด้านๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มีอะไรเนาะเพราะว่ามันรองรับในตัว M ปกติตัว M ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ แต่ว่านี่รุ่น Z ยังไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับ ตัวกันชนหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย กันชนหน้า สีเดียวกับตัวรถนี่มีเป็นดีไซน์ใหม่ สวยงามดุดันจริง ๆ แล้วก็มีในเรื่องของ Air Curtain นะครับมีช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะครับนี่ตามหลักอากาศพลศาสตร์ ต้านแรงลมได้ดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสำหรับ Air Curtain นะครับที่กรอบไฟตัดหมอกนะครับ ตัวกรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ สีเทาดำแบบด้านๆแบบนี้เลยสีดำด้านนะสำหรับกรอบไฟตัดหมอกนะครับชุดไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะครับนี่สว่างชัดเจนเมื่อทัศนวิสัยที่ไม่ดีเลยทีเดียว แล้วก็ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยดีไซน์ใหม่แบบ Turbine Spiral สีเงินขนาด 18 นิ้วนะครับล้อ 18 นิ้วมาพร้อมกับยาง 265/6 265/60 R18 ของ Bridgestone Dueler High Terrain ครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ เอ้ยไม่ใช่สิ เอาดิสเบรกก่อนดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกด้านหน้าพร้อมเครื่องระบายความร้อนนะสำหรับดิสเบรกนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับหนึ่งหน้าดิสหลังดรัมนะครับ ก็มันจะ สั่นๆคลอนไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับนี่อิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับนี่ด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมเครื่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับ ตัวบันไดข้างก็จะเป็นสีดำด้านพร้อมกับแถบสีเงินนะครับนี่โลโก้ V-Cross แบบโครเมียมนะครับโลโก้ V-Cross แบบโครเมียมติดอยู่ที่แก้มรถนะครับ ตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ ตัวกระจกบังลมหน้าเป็นแบบ อักษรนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะยังไม่ได้เป็น IR cut แต่อย่างใดเพราะว่าเป็นรุ่น Z นะเนาะ ตัวใบปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบ built-in ที่ฉีดมีที่ฉีดน้ำล้างกระจกก็ไม่โฟกัสอีกละ ใบปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบ built-in นะครับ พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดนี่ปัดได้สะอาดหมดจด แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่เลยทีเดียว แต่ว่าวิธีการยกนั้นศึกษาได้จากคู่มือหรือช่อง YouTube ของเซลล์แต่ละคน หรือว่าช่อง YouTube ของพี่ต่ายอีซูซุคิงยนต์บุรีรัมย์นอกเมืองก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่าไปยกแบบซี้ซั้วนะ เพราะมันจะพังได้นะครับ ตัวเสาอากาศก็เหมือนกับ D-Max ทุกรุ่นเลยเป็นเสาอากาศทรงสั้นมาตรฐานนะครับนี่ แล้วก็ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับมือจับเปิดประตูรถด้านนอกที่เป็นสีโครเมียมทั้งสองบานเลยเสาบีเป็นสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับนี่ ล้อและยางด้านหลังถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนี่ แต่ระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบแหนบซ้อนนะแหนบซ้อน3แผ่นนี่ รองรับการบรรทุกได้ดีแข็งแรงทนทานเลยทีเดียวมาพร้อมโช้คอัพด้วยนะครับนี่ สติกเกอร์สัญลักษณ์ 4x4 Diff Lock นะครับ4x4 Diff Lock มี Diff Lock มาให้ด้วย แล้วก็ไฟท้ายในรุ่นนี้เป็นไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่แบบ 3 ชั้นนะ รูปทรงตัว L แบบนี้เลย 3 ชั้นถือว่าสวยงามสะดุดตาเลยทีเดียวสว่างชัดเจนด้วยนะครับ ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกเป็นแบบ LED ส่วนไฟเลี้ยวและไฟถอยยังคงเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกข้างหนึ่งเลยนะครับนี่ อีกข้างหนึ่งถือว่า สวยดีนะนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนี่อันนี้เป็นการตกแต่งของเขาเนาะนะครับนี่ ตัวกระจกบานหลังก็มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้เหมือนเดิม แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่กระบะท้ายก็ตามนี้เลยเพื่อรองรับการบรรทุกได้ดี แล้วก็พื้นปูกระบะอันนี้ทางเซลล์เขาจะแถมมาให้นะครับ โลโก้ Isuzu D-Max แบบโครเมียมนะครับนี่แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายกระบะเป็น สีโครเมียมนะสำหรับที่เปิดฝาท้ายกระบะ แล้วก็มีกล้องถอยกล้องมองหลังจากโรงงานด้วยนะครับนี่ อันนี้เป็นโลโก้ Z นะครับรุ่นเกรด Z นะครับ ถ้าเป็น ZP ก็จะเป็น ZP อันนี้มันเฉพาะตัว Highlander แต่ V-Cross 2 ประตูนี้มีแค่ตัว Z เท่านั้นนะครับ ตัวกันชนท้ายก็เป็นแบบ built-in integrated ติดมากับตัวรถแบบนี้เลย เป็นโทนสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านนี่ขึ้นได้ 2 step ให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงเลยทีเดียวครับ นี่นานๆทีก็จะได้เห็นสเปคตัวจริงแบบนี้นะสำหรับ V-Cross 2 ประตู cab เกรด Z นะครับสวยสวยไหมล่ะครับพี่นกว่าสวยนะครับ สวยจริงๆนะครับ ตัวระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มเหมือนกันทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA เข็มขัดนิรภัย 3 จุด 2 ที่นั่ง ถุงลมนิรภัย SRS คู่หน้า 2 ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว VS ไม่ใช่สิ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA แล้วก็ระบบลงทางลาดชัน HDC ก็ให้มาครบเลยทีเดียว สัญญาณการขโมยก็มีมาให้เหมือนกัน โครงสร้างตัวถังเสริมเหล็ก Ultra High Tensile แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างด้วยนะครับรุ่นนี้รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็ประมาณ 6.1 เมตรนะครับนี่ระบบความปลอดภัยให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวเกรด Z นะครับจึงเป็นรุ่นที่ขายดีจริง ๆ นะครับนี่เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ ว่าภายในห้องโดยสารจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปตัวภายในห้องโดยสารก็จะเป็นแบบใหม่เลย โทนสีดำนะครับนี่ให้อารมณ์ที่สวยงามหรูหราบรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็นั่งสบายด้วยตามแบบฉบับ Isuzu D-Max 2024 เหนือลิมิตพิชิตโลกนะครับ ตรงนี้เป็นตัว V-Cross 2 ประตู cab นะครับ Space Cab นะครับนี่ตัวแผงข้างประตูก็จะตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำนี่ลายมิอุระดีไซน์ดีไซน์สวยงามเลย แล้วก็มีการตกแต่งแถบตรงนี้ที่เป็นแถบลายดาบสีเงิน ตัดกับสีดำเงาตรงนี้มือจับเปิดประตูรถด้านใน เป็นแบบสีบรอนซ์เงินทั้งสองบานเลยที่ล็อกและปลดล็อกประตูพร้อมระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติ เมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ ที่พักแขนข้างประตูก็เป็นบุหนังสีดำเดินได้ด้วยสีเงินนะครับ ตัวกระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่ว่าระบบออโต้และกันหนีบ Jam Protection จะมีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ด้านซ้ายก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับนี่ตัวแผงควบคุมกระจกไฟฟ้าก็เป็นสีดำเงานะครับนี่อันนี้ช่องวางหนังสือขวดน้ำลำโพงมีทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะถ้าจำไม่ผิด 2 ประตูแคบนะ 6 ตำแหน่งนะเนาะเพราะว่า มีบนหลังคาด้วยนะครับลำโพง ดังกระหึ่มฟังเพลงเพราะแน่นอนนะครับ ตัวเบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ของปี 2024 แบบนี้เลยแบบกึ่งหนังแท้สีดำโดยได้ด้วยสีเงินนี่ตรงกลางก็มีลายเจาะรูลายมิอุระนะครับนี่นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดีนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Cool Max นะครับช่วยลดการสะสมความร้อนนะครับนี่นั่งสบายไม่ร้อนด้วยนะครับ การปรับเบาะยังเป็นแบบ manual เลื่อนเอนสูงต่ำได้นะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ manual เลื่อนเอนได้นะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าสวยงามมาก ๆ เลย ตามแบบฉบับ Isuzu D-Max เลยทีเดียวเหมือนรถยนต์นั่งประมาณนี้สำหรับคอนโซลด้านหน้าของ Isuzu D-Max นะครับมีการตกแต่งใหม่ด้วยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงิน ดีไซน์สวยงาม ปรับระดับได้ 4 ทิศทางทุกรุ่นเลย แล้วก็ตัวแป้นตัวนี้ก็ออกแบบดีไซน์ใหม่ด้วยโลโก้ Isuzu แบบโครเมียม แถบตรงนี้ก็เป็นแถบสีโครเมียมนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นปุ่ม multifunction สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และการรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยนะครับถ้าเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธนะ ส่วนด้านขวาก็เป็น Cruise Control แล้วก็ปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ MID กล้องไม่โฟกัสอีกละนี่ปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ MID นะครับ ตัวกุญแจก็เป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทนะครับ ก็ ตัวกุญแจก็เป็นแบบไขสตาร์ทแล้วก็เป็นแบบรีโมทด้วยนะนี่เป็นแบบรีโมทนะครับ สามารถ ใช้งานได้สะดวกสบาย แล้วก็มีระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับสัญญาณการขโมยก็มีครบเลย ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ฝั่งคอนโซลด้านหน้าสองคู่หน้าตรงนี้เลย มาพร้อมการตกแต่งที่เป็นแถบสีโครเมียมรมดำนะครับ แล้วก็มีแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นนะครับอันนี้เป็น ระบบควบคุมการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับเปิดปิดใช้งานได้เลย แล้วก็ เป็นปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำ4ระดับก็คือระดับ0ถึงระดับ3นะครับ อันนี้กล่องเก็บของอะไรสักอย่างเนาะ เปิดฝากระโปรงรถ เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ แต่เครื่องยนต์นั้นเดี๋ยวไปเท้าความทีหลังนะครับ เพราะว่ามีแค่ 3.0 นะครับ มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับนี่ ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลยนะครับ ตัว มาตรวัดเรืองแสงแบบ Super Vision เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย ด้านซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ ส่วนฝั่งขวาก็เป็นอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์แล้วก็มาตรวัดถังน้ำมันนะครับ แล้วก็จอ MID ขนาด 7 นิ้วนี่ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย แต่ว่ามาตรวัดกิโลเมตรนั้นย้ายไปอยู่ในนี้แล้วนะครับ ก็แสดงข้อมูลการขับขี่ Trip A Trip B ODO หรือ มาตรวัดกิโลเมตรได้อย่างสะดวกสบาย เลือกดูได้หลายฟังก์ชันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วัสดุแผงคอนโซลด้านหน้ายังเป็น ตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำโดยได้ด้วยสีเงินนะครับมีช่องวาง เก็บของด้านบนนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินด้วยมีช่องเก็บของด้านบนแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างด้วยนะครับ เก็บคู่มือการใช้รถได้เก็บของได้หลากหลายทุกอย่างนะครับ การตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้านี่เป็นสีเงินลายมิอุระดีไซน์ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย สวยจริงๆนะครับนี่ ตัวระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สมาร์ทโฟนได้ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB ก็จะเป็น Type C แบบนี้เลย ช่องเสียบ USB Type C นะครับ ตัวจูนค้นหาวิทยุแล้วก็ตัวเลขเสียงลดเสียงก็อยู่ตำแหน่ง ตามนี้ได้เลยตามนี้เลยสะดวกสบายนะครับแอร์ยังคงเป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดาเหมือนเดิมนะครับนี่ แต่ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบายเหมือนกันสำหรับตัวแอร์แบบ มือหมุนธรรมดานะครับทั้งปรับทิศทางลมไล่ฝ้า กระจกหน้าไล่ฝ้ากระจกหลังระดับความแรงของพัดลมระดับน้ำยาแอร์ ปุ่ม AC เปิดระบายอากาศหมุนเวียนภายในแล้วก็ระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ก็ให้มาช่องเดียวเท่านั้นนะครับนี่แล้วก็มีที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับแล้วก็สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่แบบขับเคลื่อน4ล้อ Part Time นะครับ Terrain Command นะครับ H2 สำหรับการขับขี่ทั่วไปบนถนนปกติ H4 สำหรับทางที่ต้องเจอกับถนนเปียกลื่นขรุขระทางฝุ่นสภาพถนนที่ต้องการแรงยึดเกาะมากกว่าระบบขับ2นะครับแล้วก็ 4L สำหรับเส้นทางที่วิบากมากๆทางทรายทางโคลนทางชันๆ ทางออฟรถหนักๆที่ต้องการแรงยึดเกาะสูงเป็นพิเศษนะครับแต่ว่ารถต้องหยุดนิ่งสนิทก่อนเข้าเกียร์ว่างแล้วก็เข้า 4L ได้อย่างสบายๆนะครับนี่ อันนี้ช่องวางโทรศัพท์นะแล้วก็ มีระบบลงทางลาดชัน HDC นะครับแล้วก็มีนี่ จุดเด่นใหม่ล่าสุดของปี 2024 ก็คือ Rough Terrain Mode นะครับนี่ Rough Terrain Mode นั้น ช่วยให้ ล้อหน้านั้นผ่านอุปสรรคที่ยากๆไปได้อย่างง่ายดายนะครับช่วยให้พ้น ผ่านที่ยากลำบากแต่ทางที่ยากลำบากสำหรับ Rough Terrain Mode นะครับนี่แล้วก็มี Diff Lock นี่ Diff Lock ช่วยในเรื่องของล้อหลังนะครับทั้งด้านซ้ายและขวาให้เท่ากันนะครับเพื่อให้ผ่านอุปสรรคที่ยากๆไปได้อย่างง่ายดายแม้ติดหล่มหรือจมโคลนนะครับนี่ แล้วก็กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนจะเป็นแบบแมนนวลธรรมดาอยู่นะครับนี่ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารบริเวณด้านหน้าหรือไฟส่องอ่านแผนที่นะครับ ไฟด้านหน้าแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านหลังด้วยยังเป็นหลอดสีส้มธรรมดาอยู่นะครับทั้งคู่เลยนะครับ มีกล่องเก็บแว่นตานะครับกล่องเก็บแว่นตาแล้วก็ที่แผงบังแดดทั้งฝั่ง ผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเป็นวัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีดำนะครับ ทั้งสองฝั่งก็มีกระจกมาให้เหมือนกันนะครับมีกระจกส่องแสงหน้ามาให้ด้วยนี่ นี่มีกระจกส่องแต่งหน้าแล้วก็ไฟมาให้ด้วยนะครับ ก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้า ก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับโอเค เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับนี่เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เข้าเกียร์ง่ายสบายๆ มันสะใจราบรื่นทุกการขับขี่นะครับ พร้อม overdrive ถึง 2 ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และ 6 พร้อม Genius Sport Shift ไฟบอกตำแหน่งเกียร์และแจ้งเตือนให้เปลี่ยนเกียร์ในรอบและความเร็วที่เหมาะสม และที่สำคัญนี่ ใต้หัวเกียร์มีวงแหวนเพื่อดึงเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับนี่ดึงตรงนี้แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว ภาพด้านหลังก็จะแสดงภาพโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวเกียร์ก็ออกแบบได้อย่างสวยงามมากๆเลย หัวเกียร์เป็นหุ้มหนังแถบก็เป็นแถบสีเงินนี่สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็แถบด้านนอกก็เป็นแถบสีโครเมียมรมดำนี่หนังหุ้มเกียร์แบบนี้ก็จะเป็นหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงินนะครับ เบรกมือยังคงเป็น manual ธรรมดาอยู่นะสำหรับเบรกมือนะครับนี่แบบนี้เลยยังเป็น manual อยู่สำหรับเบรกมือนะครับ อันนี้เป็นที่วางแก้วน้ำตัวคอนโซลกลาง แล้วก็มีวางของกระจุกกระจิกเล็กน้อย แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเป็นแบบบุหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงิน แล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วยนะครับนี่ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ แต่ตัวใบปัดน้ำฝนนี่ก็อย่างที่บอกเลยเป็นแบบ built-in พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกนะครับยังไม่ได้เป็นออโต้แต่อย่างใดเนาะอันนี้ก็เปิดปิดไฟหน้า เปิดปิดไฟเลี้ยว แล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ ปรับระดับไฟสูงต่ำยังเป็น manual อยู่นะยังไม่ได้เป็นออโต้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับที่เปิดประตูแคปก็เปิดตรงนี้ได้เลยสบายๆนะครับนี่การวางตำแหน่งที่เปิดประตูแคปก็ออกแบบแบบนี้ถือว่าง่ายสะดวกสบายต่อการเปิดนะครับนี่อันนี้แผงประตูเนาะนี่แผงประตูนี่กว้างมากๆเลยสำหรับตัว Space Cab 4x4 V-Cross นะครับนี่เปิดได้กว้างทางเข้าออกก็สะดวกสบายนี่กว้างกว้างจริงๆนะเข้าออก หรือเก็บของสัมภาระของบรรทุกต่างๆ ได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว Space หรือจะโดยสารแบบครอบครัวก็ได้ Space Cab นั้นตอบโจทย์ทุกการใช้งานอยู่แล้วนะครับนี่อันนี้ช่องวางขวดน้ำก็มีมาให้ครบเลยนะครับนี่พื้นภายในห้องโดยสารทั้งตรงพื้นแล้วก็บนหลังคานี่ก็จะเป็นพรมสีดำทั้งหมดเลย อันนี้ยางไว้พื้นนะเพื่อกันฝุ่นกันโคลนอย่างเงี้ยนะครับในเรื่องของเบาะแคปอันนี้ทางเซลล์เขาจะแถมมาให้นะครับแล้วก็ตรงพื้นนี่ขออนุญาตนิดนึงตรงพื้นมีช่องเก็บอุปกรณ์เก็บเครื่องมือแม่แรงต่างๆ ให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่เก็บของก็ได้เก็บทองก็ได้อะรถอีซูซุนั้นยิ่งใช้ยิ่งรวยนะประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวขอแล้วก็พนักพิงเอนตรงเนี้ยนี่เพื่อโดยสารแบบครอบครัวนะครับ ก็เป็นบุผ้าสีดำนะครับนี่เดี๋ยวลองนั่งดูเนาะ พี่นกก็พอนั่งได้นะ สบายๆ <laughs> อย่างนี้เลยนะครับ นี่นั่งได้สบายเลยนะครับนี่ แต่ Space Cab นั้นโดยรวมแล้ว เน้นบรรทุกของนะครับ แต่คนก็รายได้น้อยก็มีเยอะก็เลยซื้อตัว Space Cab นะครับแต่ที่สำคัญนี่มีรูตรงนี้เพื่อใครเอาไปติดตั้งเข็มขัดนิรภัยก็ติดตรงนี้ได้สบายๆครับ แต่ไม่มีแอร์หลังมาให้นะเพราะเป็นตัว Space Cab นะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ครบถ้วนกระบวนความนะครับมีภายในห้องโดยสารอ่ะลืมปิดอันนี้ละ <laughs> ลืมปิดไปละอ่ะไม่เป็นไร โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัว V-Cross Space Cab ถือว่า ออปชั่นถือว่าครบเหมือนกันนะนี่ถือว่าน่าใช้มากๆเลยภายในห้องโดยสารถือว่าหรูหราจริง ๆ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลย ก่อนจะไปถึงช่วงสุดท้าย เดี๋ยวไปเท้าความเกี่ยวกับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ อ๋อได้เลยครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ใน V-Cross 4x4 นั้นมีหนึ่งอย่างเลยก็คือเครื่องยนต์ Isuzu 3.0 DDI Blue Power ขนาด 3,000 cc รหัส 4JJ3 PCS นะครับ VGS Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า 140 กิโลวัตต์ ที่ 3,600 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ต่อ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ Electronic VGS Turbo Intercooler นะครับพัฒนาใหม่ให้สามารถอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับนี่แผง Intercooler ก็จะอยู่แบบนี้แหละนี่ ประหยัดน้ำมันลูกค้าอีซูถือว่าให้การยอมรับเลยทีเดียวนะที่สำหรับ V-Cross 4x4 Space Cab 3.0 DDI เกรด Z เกียร์ธรรมดาครับนี่ไม่แปลกใจว่าทำไมเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับนี่ช่วงล่างนั้นก็มีการพัฒนาใหม่ให้เกาะถนนได้ดีนะครับรองรับการบรรทุกได้ดีนะครับแหนบก็เป็นแหนบ3แผ่นนะครับนี่โอเค และนี่ก็คือ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 Space Cab 4x4 3.0 Z เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีดำในราคาค่าตัว 917,000 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่มีสีขาวนะ มีแค่สีบรอนซ์เงิน สีเทาโอเพกใหม่หรือว่าสีเทาแลมโบสีดำคันนี้เลย แล้วก็สีส้ม Nami Blue Orange Metallic นะครับนี่ แต่ไม่มีสีขาวนะถือว่าเสียดายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ เป็นรุ่นที่น่าใช้เหมือนกันนะนี่คุ้มจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูมทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะมาแวะมาชมรถอีซูซุสักคัน หรือสนใจรถอีซูซุสักคันทั้ง D-Max Mu X หรือว่ารถบรรทุกประมาณนี้ หรือว่ามาทดลองขับรถอีซูซุก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถอีซูซุหรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยกับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงครับสำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามนี้เลย 053 244 671 7 จะมีที่ปรึกษาการขาย คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ โปรโมชั่นแคมเปญพิเศษ แล้วก็กิจกรรมดีๆ มีให้แบบจัดเต็มแน่นอนกับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับทีนี้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพ หรือพูด ตะกุกตะกักประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ และคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆกับทุกท่านโชค คอแห้งนะโชคดีปีมังกรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ